สวัสดีครับสำหรับ part นี้นะฮะเป็น part ที่เราจะพิมพ์เนื้อหาในส่วนของ paragraph แรกนี้นะครับ ส่วน paragraph แรกนี้เพราะว่านักเรียนทุกคนเลยต้องทำส่งใน paragraph แรกนี้นะครับว่าเราจะเริ่มจากอะไรก่อนนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเปิดโปรแกรมก่อนเนาะแล้วก็ตั้งค่าพื้นฐานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพิมพ์หัวข้อกันก่อนหลักของการพิมพ์หัวข้อนะฮะตามข้อควรจำที่เราเคยบอกไว้ก็คือว่าต้องเป็นตัวหนาสั่งจัดกึ่งกลางด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเริ่มทำกันนะฮะก่อนอื่นเริ่มจากการเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาก่อนเลยเนาะ และเริ่มจากการตั้งค่าครับเราจะเริ่มจากการตั้งค่ามาตรฐานก่อนเลยอันดับแรกเลยก็คือเลือกลักษณะแบบมีการเว้นระยะห่างจากนั้นเป็นแบบอักษรเป็นอังสนานิวขนาด อักษรเท่ากับ สิบหก นะฮะจากนั้นเราก็จะสั่งจัดกึ่งกลางเพราะอันนี้คือหัวข้อของเรานะครับเราจะสั่งจัดกึ่งกลางและทำเป็นตัวหนาด้วยสำหรับหัวข้อนะฮะในหัวข้อของเราเราจะพิมพ์คำว่าความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับความ ความหมายของคอมพิวเตอร์เนาะเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราจะ enter ลงมาเพื่อพิมพ์เนื้อหาในส่วนของ paragraph นะครับเวลาพิมพ์เนื้อหาเนี่ยเราจะต้องย่อหน้ามาและเป็นตัวบางด้วยนะครับดังนั้นก่อนอื่นเลยก่อนเราจะ enter ลงมาเนี่ยเราก็ เอาตัวหนาออกก่อน เมื่อเอาตัวหนาออกเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็กดปุ่ม enter หนึ่งครั้ง enter อยู่ตรงไหนนะครับ enter ของเรานะฮะอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับสองปุ่มนี้ใช้ได้เหมือนกันใช้ตรงไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่สะดวกเลยนะครับกด enter ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเนื้อหา ถ้าเราพิมพ์เนื้อหาตอนนี้มันจะถูกสั่งจัดกึ่งกลางไว้ซึ่งเวลาทำเนื้อหาให้สั่งจัดชิดซ้ายเสมอ ก่อนที่จะเริ่มพิมพ์ก็เช็คก่อนเลยว่ายังเป็นลักษณะไม่มีการเว้นระยะห่างอยู่ไหมยังเป็นแบบอักษรอังสนานิวอยู่หรือเปล่าขนาดอักษรสิบหกอยู่เหมือนเดิมไหมและตัวหนาต้องไม่ถูกเลือก เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อไปที่ต้องทำก็คือการย่อหน้าการย่อหน้าของเราจะไม่ใช้ปุ่มที่เรียกว่า Space Bar เราจะใช้ปุ่มที่เรียกว่า Tab อันนี้เรียกว่า Space Bar เนาะเอาไว้ใช้เว้นวรรคนะครับแต่เราจะไม่เอาไว้ใช้ย่อหน้าเราจะใช้ปุ่มที่ชื่อว่า Tab T A B อยู่ใต้ปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มนี้เราจะกดปุ่ม Tab เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เมื่อกดปุ่ม Tab ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะพิมพ์เลย คอมพิวเตอร์ก่อนที่จะพิมพ์คำว่าหมายถึงเราจะเว้นวรรคหนึ่งวรรคด้วยการกดปุ่ม Space Bar ปุ่ม Space Bar อยู่ตรงไหนคะปุ่ม Space Bar อยู่ตรงนี้เนาะปุ่ม Space Bar นะครับกดปุ่ม Space Bar หนึ่งครั้งจากนั้นเราก็จะพิมพ์ต่อเลยฮะหมายถึง สมมติว่าเราพิมพ์ผิดนะครับเวลาเราพิมพ์ผิดนักเรียนก็แค่เอา cursor ของนักเรียนนะฮะมาไว้ตรงข้างหลังคำที่พิมพ์ผิดจากนั้นเราจะกดปุ่ม backspace เพื่อทำการลบมันครับปุ่ม backspace อยู่ตรงไหนปุ่ม backspace อยู่ตรงนี้ปุ่ม backspace ก็คือปุ่มลบตัวอักษรนั่นเองนะฮะเวลากดปุ่ม backspace คือปุ่มตรงนี้นะกดปุ่มลบตัวอักษรนี่แหละครับแต่เราจะเรียกมันว่าปุ่ม backspace เพราะที่ปุ่มมันเขียนว่า backspace เนาะไม่ได้เขียนว่าปุ่มลบตัวอักษร เสร็จแล้วฮะตอนนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าจากต้นแบบของเราเนี่ยตอนนี้มันได้ขึ้นบรรทัดใหม่ การขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาที่เป็นย่อหน้าเดียวกัน อย่างอันนี้คือเนื้อหาย่อหน้าเดียวกัน เป็นเนื้อหาพารากราฟเดียวกัน เราจะไม่กด enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ หน้าที่ในการขึ้นบรรทัดใหม่มิใช่ของเราในกรณีนี้นะฮะ เราจะให้โปรแกรม Microsoft Word เนี่ยเป็นคนขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราเอง ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือการพิมพ์ เราจะพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมฮะ พอเวลาเนื้อที่ด้านหลังตรงนี้ครับ มันไม่พอเนี่ย เดี๋ยวโปรแกรม Microsoft Word เขาจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราเองนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เวลาเว้นวรรคนะฮะ ก็ให้นักเรียนเว้นวรรคแค่เคาะเดียวนะครับ เวลาจะพิมพ์วงเล็บนะครับ จะเห็นว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมีวงเล็บเนาะ เวลามีวงเล็บนะครับ ก่อนวงเล็บเปิด และหลังวงเล็บปิด ก่อนวงเล็บเปิดเนี่ยให้เว้นวรรคหนึ่งวรรคและหลังวงเล็บปิด ถ้ามีข้อความมาต่อต้องเว้นวรรคด้วยหนึ่งวรรคนะครับ นั่นคือหลักของการพิมพ์ เป็นหลักของการพิมพ์ในวิชาภาษาไทยเลยนะฮะ เป็นหลักของการเขียนในวิชาภาษาไทยเลยนะครับ input in นะอันนี้จะมีข้อความต่อนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องเว้นวรรคหนึ่งวรรคก่อนที่จะพิมพ์ข้อความต่อนะครับ เป็นหลักของวิชาภาษาไทยเนาะ ถ้านักเรียน ต้องการศึกษาหลักเหล่านี้นะฮะ นักเรียนเข้าไปที่เว็บราชบัณฑิตยสถานครับ จะมีข้อมูลเหล่านี้ให้นักเรียนสามารถศึกษาได้ ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับพารากราฟแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของพารากราฟที่สอง ก็คืออันนี้นะฮะในวิดีโออันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ